ขอแผ่เมตตาหลวง สัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสันตัง อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้าขอวิงวอน ลูกค้าป่าดงดอน ทั่วสิงคอนทุกทุกวัน สัพเพ ปุคคลา มนุสสา มารวมกัน ผิดใจโทษมหันต์ อภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณี ทุกพื้นที่พระสุธา สัพเพ ปุริสา อิตถิยา มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวร ขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาลาวิน สัพเพ หรือปีศาจ ที่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตาริน ไม่ได้กินทรมาน หรือเปรตพวกคนเก่า ของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ไม่ได้ทาน ตามสถานในวัดวา โชคดีพามาลัย ให้พ่อแม่ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้ จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย